สวัสดีครับเพื่อนๆครับ GUรีวิวนะครับ วันนี้ผมก็มีคลิปรีวิวเครื่องเกมนี่ครับทำออกมาใหม่นะครับ เป็น repro นะครับ Super Mario Bros Nintendo นะครับ Game and Watch นะ ทรงแบบ Game and Watch นะครับ นี่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของเขานะครับนี่ก็บางเท่ากับ Game and Watch เหมือนเดิม ชาร์จ Type C แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ หน้าจอเป็น แอล ซี ดี นะครับ ชัดแจ๋วใช้ได้นี่ของลูกค้านะครับ ส่งมาซ่อมคือลูกค้าเสียบชาร์จผิดนะครับ ผมก็ทำการแก้ไขระบบที่มันช็อตนะครับ หมดแล้วนะครับ นี่นี่ก็คือส่วนของลำโพงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ความหนาก็ประมาณเซนหนึ่งได้นะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดอยากได้นะครับ แล้วไม่มีข้อมูลนี่ หนาประมาณเซนหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับเบา มันก็หนักๆมือนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้หนักมาก วัสดุดูแข็งแรงและใหม่ดีนะครับ คงทน นี่เป็นงานสะสมลูกค้านะใหม่ยิบเลยนะ หรือนี่มือสั่นเลยอ่ะ มารีวิวต่อ ฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ ปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ นี่เปิดตรงนี้ นี่ มีนาฬิกาให้ด้วยนะครับ สุดสวยเลย อันนี้ก็เป็นวินาทีนะครับ ที่เดินเข็มวินาที เป็นไตเติ้ลสวยงาม จอสีสดใสมากนะครับ เราก็ตั้งเซตเวลาตรงนี้ได้นะครับ นี่เลือกเกมนะครับ นี่ก็มีเกม Mario Bros นะครับ เอ่อ ภาคหนึ่ง ภาคสอง แล้วก็เป็น เอ่อ and Watch อย่างนี้นะครับ นี่ก็มีให้เลือกด้วย น่าจะมีแค่เกมเดียวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่เล่นให้นึกถึงได้นี่ สมัยก่อนนี่เด็กๆต้องเราต้องแย่งกันเล่นหน้าดูเลยนะครับนี่ ตามงานวัดครับบาทหนึ่งนะครับ ค่าเล่นบาทหนึ่ง ตายโอ game over ก็ต้องจ่ายตังค์ใหม่นะครับ ถ้าจำจำไม่ผิดนะสมัยผมนะ ตายปุ๊บก็ต้องออกใหม่อะไรเงี้ย อ่า นี่ก็คือปรับเสียงนะครับ ปรับความสว่างจอ นะเราเอาสว่างแค่นี้ก่อน เพื่อให้ภาพมันชัดขึ้นนะ โอเค เลือกเกมใหม่ เลือกเกมใหม่ตรงนี้นะ แล้วก็มาดูก็มี Mario Bros ภาคแรก นี่เสียงที่คุ้นเคย จอเสียงสดใสมากนะครับ ใช้ได้เลย คือใครชอบจะพกพาได้นะครับ แต่เผอิญผมเล่นแล้วผ่านกล้องแล้วมันรู้สึกแบบแปลกๆนะ มันก็เลยแบบตายง่ายๆ <coughs> การควบคุมก็ปกติครับ เหมือนจอยแฟมิคอมทั่วไปเลยครับ เล่นให้นึกถึงอดีตนะครับ พกพาเด็กสมัยไม่ใช่ยุค เก้าสิบ แบบเรานะครับ ไม่รู้เรื่องนะครับ ว่าเกมเล่นยังไงครับ ส่วนมากก็จะไป Minecraft กัน Roblox Minecraft อะไรประมาณนี้นะครับ นี่มันก็สนุกดีนะครับเพลินๆพกพาเป็นชาร์จ Type C นะครับ ใช้แบตเตอรี่นะครับในการเล่นนะครับ ไม่ต้องมาเปลี่ยนถ่านนะครับ มันมีหลายเวอร์ชันแต่ราคาผมน่าจะว่าพันปลายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นภาคสองนะครับ นี่ โอ้ ก็โอเคครับ สนุกไปอีกแบบหนึ่ง ถือว่าเพลินได้อีกในระดับหนึ่งของที่ปู่นินก็ทำออกมานะฮะ ผมก็นั่งเล่นซ่อมไปเล่นไปนะครับ สนุกดี ซ่อมเสร็จก็นั่งเล่นเป็นชั่วโมงแหละ เหมือนตัวเองได้มีเวลาว่างเล่นอีกครั้งนะครับ นี่ก็เลยเอาจับมารีวิวนี่ ลูกค้าท่านใดกำลังจะซื้อตัดสินใจสะสมนี่โอเคนะครับ ทำมาก็เสียงดังดีนะครับ ฟังชัดได้เลยนี่ อืม ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะ จอสวยด้วยนะ จอสวยมากเลยดูครับ มองด้านองศาเปลี่ยนๆก็ยังชัดอยู่นะครับ เป็นจอ แอล ซี ดี ที่สวยมากเลย ปุ่มกดง่ายครับ ไม่ยาก นิ่มมาก ตัวสกรีนสวยเลยนะครับนี่ทำมาสวยมาก อืม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ผมรีวิวแค่ประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจนะครับ งั้นสวัสดีครับ บ๊ายบาย